ผู้ป่วยเบาหวานต้องเผชิญกับวิกฤตทางโภชนาการกินไม่ได้นอนไม่หลับคุมอาหารมากเกินไป จนทำให้สุขภาพทรุดโทรมตามมาด้วยภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายเช่นไตวายตาบอดลมอัมพาต และอีกหนึ่งข่าวดีก็คือผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาได้ประสบความสำเร็จ ในการผลิตนมบำรุงพิเศษสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน Emysure ภูมิใจที่เป็นนมถั่วโปรตีนจากพืชธรรมชาติ 100% ในประเทศไทย ด้วยส่วนผสมจากถั่วคุณภาพสูงนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เพียงนม Emysure 2 แก้วต่อวันทุกวัน ช่วยลดระดับน้ำตาล และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนั้นยังลดไขมันเลวปกป้องหัวใจ เพิ่มภูมิต้านทาน ให้ร่างกายหายจากอาการนอน ไม่หลับปัสสาวะตอนดึก ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงขึ้น
กรู้สึกว่ามันเหนื่อย แล้วก็วิงเวียนศีรษะบ่อย หลังจากนั้นอาการก็หนักขึ้นจนต้องเข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉินบ่อยมากเลย อาการมันจะมีแบบเสื่องซึมทุกข์ทรมาน แล้วก็ปัสสาวะบ่อย ร่างกายเนี่ยอ่อนแรง แขนขาเนี่ยสั่น น้ำตาลในเลือดขึ้นสูงมากถึง 15.16 มิลลิโมลต่อลิตรค่ะและฉันกลัวแล้วก็สิ้นหวังมากเพราะพยายามทุกอย่างแล้ว แต่อาการมันก็ไม่ดีขึ้นเลย ฉันคิดว่าฉันคงหมดหนทางแล้วจริงๆ เพราะมันสุดยอดมาก อาการเบาหวานชนิดที่2ของฉันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการอ่อนเพลียอ่อนแรง หรือว่าวิงเวียนน้ำหนักลดลงเนี่ย หายไปเกือบหมดเลยค่ะ หลังจากใช้มาเพียงแค่1 เดือนเองนะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อ ฉันไปหาหมอ แล้วหมอก็บอกว่าน้ำตาลในเลือดของฉันน่ะ ปกติอย่างสมบูรณ์ กลับมาที่ 6.2 มิลลิโมลต่อลิตร ต้องอย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนที่ฉันจะได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างทุกวันนี้ มีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ ฉันเกือบจะไม่รอดเลย เพราะว่ามองข้ามความหวังดีของคน
เมื่อ 5 ปีก่อนผมเป็นเบาหวานระยะที่ 2 น้ำตาลในเลือดสูงถึง 15 มิลลิโมลต่อลิตร ร่างกายอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เฉื่อยชา ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร ผมเริ่มทานยาฝรั่ง แล้วก็รักษามาหลายโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็ไม่เห็นผลสักที การงดอาหารหลายประเภทเนี่ยทำให้ร่างกายขาดสารอาหารหลายชนิด น้ำหนักตัวก็ลดลง กลางคืนเนี่ยผมต้องตื่นมาปัสสาวะ 4-5 ครั้ง พอกลับเข้าไปนอนก็นอนไม่หลับ รุ่งเช้าตื่นมาเนี่ยก็จะชาตามแขนขาไปหมด มันปวดมากครับ จับไม่ได้เลย รู้สึกแย่มาก ครั้งพอกลับเข้าไปนอนก็นอนไม่หลับ รุ่งเช้าตื่นมาเนี่ยก็จะชาตามแขนขาไปหมด มันปวดมากครับ จับไม่ได้เลย รู้สึกแย่มาก การกำมือเป็นไปได้อย่างง่าย แล้วก็เวลาผมหยิบจับอะไรเนี่ยไม่มีอาการที่รู้สึกเหน็บชาเลยนะครับ การพักผ่อนก็พักผ่อนหลับสบายทุกคืนเลยฮะ การปัสสาวะเนี่ยลดลงมากเลยในแต่ละคืน ผมปัสสาวะเหลืออยู่แค่ 1-2 ครั้งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วครับ หลังจาก 1 เดือนนะครับ อาการของผมดีขึ้นมากเลยครับ ประมาณ 80-90% 90% จาก 15 มิลลิโมลต่อลิตร เป็น 6.02 มิลลิโมลต่อลิตร และช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่นที่ดีๆ ก็คือซื้อ 5 กระป๋องแถมฟรี 2 กระป๋องนะครับ ผมว่ามันสุดยอดมากเลย ผมนี่ไป
สั่งซื้อเลยวันนี้เพื่อรับส่วนลดสุดคุ้มซื้อ 3 แถม 1 และซื้อ 5 แถม 2 โปรโมชั่นเฉพาะลูกค้าผู้โชคดีและสั่งซื้อวันนี้